พี่นนท์ครับ
เพลงบ่อยเนี่ย
เออ
สวัสดีครับ น้องบีไอเอ็น สวอปแล้วถ่ายรูปส่งให้พี่หน่อยพี่จะโพสต์ลงเพจพี่ด้วย
ก็เอาแดนเซอร์ดนตรีนั่นแหละ
แดนเซอร์อาจารย์นักดนตรีเดี๋ยวพี่บอกน้องๆในกลุ่ม
อ้าวบอยบอย น้ำอยู่ไหนลูก
อยู่ในห้องนี้
อยู่ในห้องอยู่ในตู้เย็นห้องเนี้ยครับ ต่างถูกมา ลา มาพระคุณนำ ลองดูสิ ลองดูหน่อย ได้ยินเสียงชัดไหม
พศจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปี แต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้า ถึงพศเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมุนไปตามกาลเวลานำพาความฮักส่งไป จะพศไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอ้ายยังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกัน คือเจ้าเท่านั้น อ้ายยังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขาเคียงคู่ยอกเย้าตัวเรานั้นแทบเป็นบ้าใส่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเต็มสองตาโบกมือลา
หลักฐานเห็นเต็มสองตา โบกมือลาแล้วคนลา ใจ
สัญญาไว้สิบ่มีไผมาไก่แฟนปีคำเดียวเท่านี้ที่เคยเว้าต่อกันจากเมื่อนั้นที่เคยมันโทรหาให้รักษาตัวเองแทนอายหมายแต่ซ้อนวอนน้ำแฟนพี่แม่นอีหลีที่โมโทรมาเว้าว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป ยืนร้องไห้แทบบ่ออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสายมันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจ นัดให้อายมาเพื่อบอกลาสันบ่ซ้ำไว้หากเจ้าแปรตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไม้ สิบ่ตีไผให้มันเสียเวลา ก็แค่ติดรอวิชารักอกหักแล้วนะ สิมีไผหนอมาช่วยคอยซับน้ำตาแก้รอสอนวิธีลาเข้ามาปลอบใจยามท้อ พ่อสอสิหมุนเวียนเปลี่ยนเคือนพ่อสอสิหมุนเวียนเปลี่ยนเคือนจากเป็นเดือนเลื่อนไปเรื่อยผ่านเอาวสานความมักเธอนี้บ่มีมือสิไว้คืนหอบใจฝืนนี่จากความเจ็บช้ำใจและกำบ่ปานฟ้าผ่าแรงใจและกำบ่ปานฟ้าผ่าแรงผ่าลงแห้งๆแทงใจอาย แทงใจอายเอ้ย
มันตอนล่ำมันวางไหนก่อนพอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปี แต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้า ถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมุน อันมองคำว่าสัญญาไว้สัญญาไว้สัญ
สัญญาไว้
เดี๋ยว สัญญาไว้สิบ่มีไผมาไก่แฟนพี่คำเดียวตอนนี้ที่เคยเบาต่อกันจากมือนั้นที่เคยมันโทรหาให้รักษาตัวเองแทนอายไม่ใจซ่อนอาวรณ์น้ำแฟนพี่ มันต้องมีเสียงสูงเสียงต่ำไหมเราจะร้องระนาบเดียวกันมันไม่ได้ สัญญาไว้สิบ่มีไผมาไก่แฟนพี่คำเดียวตอนนี้ที่เคยเบาต่อกันจากมือนั้นที่เคยมันโทรหาให้รักษาตัวเองแทนอายไม่ใจซ่อนอาวรณ์น้ำแฟนพี่แม่นอีหลีที่หมู่โทรมาเว้าว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป มันจะประมาณว่ามันสิโยนโยนโยนไหมเอาไหมดูสัญญาไว้
สัญญาไว้
สัญ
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 สัญ สัญ
สัน
สัญญาไว้สิบ่มีไผมาใกล้แฟนพี่คำเดียวเท่านี้ที่เคยเว้าต่อกัน
ถูกต้อง จากมือนั้นที่เคยมันโทรหา
ให้รักษาตัวเองแทนอาย
ให้รักษาตัวเองแทนอาย
ให้รักษาตัวเองแทน
ให้รักษา
ให้รักษา
ตัวเองแทนอาย
ให้รักษาตัวเองแทนอาย
หมายใจซ้อนอาวรณ์น้ำแฟนพี
หมายจะซ้อนอาวรณ์น้ำแฟนพี
แม่นอีหลีที่หมู่โทรมาเว้าว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป
แม่นอีหลีว่าแม่นอีหลีว่าโทแม่นอีหลีว่าโมโทมาเว้าว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป
ว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป
ไป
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 ว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป
ไม่ต้องเล่นลูกคอหรอก ไป เอาไปพอสอจะเปลี่ยน
หมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้า ถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญา หมุนไปหมุนไป
หมุนก็ต้องหมุนให้มันชัดๆ
หมุน
หมุนไปตามกาลเวลา
หมุนหมุนตะ
หมุนไปตามกาลเวลานำพาความฮักส่งไป จะพอสอไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอายยังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกัน คือเจ้าเท่านั้นอายยังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมยืนก็อ้อนนิดนึงแต่ต้องยืนซึม ร้องใหม่
แต่ต้องยืนซึม
เมื่อเห็นภาพเธอกับเขา เคียงคู่หยอกเย้าโทเรานั้นแทบเป็นบ้า
ใส่บอกจะรอ
ใส่บอกจะรอใส่บอกจะรอ
ใส่บอกจะ
คือจังเขาถามผู้สาวนี่ไหมใส่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญา ยาอา ยาอา
สัญญา
ยาอา
ยาสัญ
ยาอา ใส่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญา ยาอา มันถึงจะขาด
สัญญา
ใส่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญา
สัญญา
เอาอะมาเบิ่งใส่บอกจะ
รอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญา
ยาอา ยาอาเลยนี่ไหม
สัญญา
ยาอา
ยาอา ใส่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืม
สัญญาอา สัญญาอา
สัญญา
สัญญาอา
สัญญา
สัญญาอา
สัญญาอา
เราเวลาร้องเราก็ให้มัน balance กัน
เจ้าลืมสัญญา
สัญญาอา ใส่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเต็มสองตาโบกมือลาแล้วคนลา อันนี้เล่นนิดเดียวเรายังไม่เก่งเราไม่ต้องเล่นลูกคอเยอะ โบกมือลาแล้วคนลา จะไอจะไอ จะไอนี่มันถึงจะชัดใช่ไหมล่ะ มันถึงจะแบบประคองเสียงเราได้ แล้วคนลาไอ จะไอ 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 สัญญาไว้สิบ่มีไผมาไก่แฟนพี่เอาก่อนเฮ็ดจังซี่ก็ได้เอา สัญญาไว้สิบ่มีไผมาไก่แฟนพี่คำเดียวเท่านี้ที่เคยเว้าต่อกันจากมือนั้นที่เคยมันโทรหาให้รักษาตัวเองแทนอายไม่ใจซ้อนอาวรณ์น้ำแฟนพี่แม่นอีหลีที่โมโทรมาเว้าว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป เอาลองอาจารย์ครับ เป็นไดเนาะบัดนี้เนาะ
อย่ายิ้มครับ ผมร้องได้เลยครับก็ยิ้ม แซ่บบ่ครับกาแฟ โอ้ย
สูงเกินเหรอ เดี๋ยวเอาไหมครับ เอาไหมนะอาจารย์ พี่จะไม่ร้องนะเสียงมันจะเข้า ร้องไปเต็มที่เลย ออกคำชัดๆ
พศจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปี แต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้า ถึงพศเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมุนไปตามกาลเวลานำพาความฮักส่งไป จะพศไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอ้ายยังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกัน คือเจ้าเท่านั้นอ้ายยังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขาเคียงคู่ยอกเย้าตัวเรานั้นแทบเป็นบาใส่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานดินเต็มสองตาโบกมือลาแล้วคนหลายใจ สัญญาไว้สิบ่มีไผมาไก่แฟนปีคำเดียวเท่านี้ที่เคยเว้าต่อกันจากเมื่อนั้นที่เคยมันโทรหาให้รักษาตัวเองแทนอายหมายจะซ่อนอาวรณ์นำแฟนพี่แม่นอีหลีที่หมู่โทรมาเว้าว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป ยืนร้องไห้แทบบ่ออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสายมันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจ นั่นให้อายมาเพื่อบอกลาสันบ่ซ้ำไว้หักเจ้าแปรตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไม้ สิบ่ตีไปให้มันเสียเวลา ก็แค่ติดรอวิชารักอกหักแล้วนะ สิมีไผนอมาช่วยคอยซับน้ำตาแก้รอสอนวิธีราเข้ามา ปลอบใจยามท้อ พ่อสอสิมุนเวียนเปลี่ยนเคลื่อนจากเป็นเดือนเลื่อนไปเรื่อยผ่านอวสานความมักเธอนี้บ่มีมือสิไว้คืนหอบใจเฟื่อนนี่จากความเจ็บช้ำใจและกำบ่ปานฟ้าผ่าแรงใจและกำบ่ปานฟ้าผ่าแรงผ่าลงแห้งๆแทงใจอาย แทงใจอาย
พ่อสอสิหมุนเวียนเปลี่ยนเขื่อนพ่อสอสิหมุนเวียนเปลี่ยนเขื่อน พ่อสอสิหมุนเวียนเปลี่ยนเขื่อนพ่อสอสิหมุนเวียนเปลี่ยนเขื่อนจากปีเดือนเลื่อนไปเลยผ่านอาวสานความมักเทื่อนี้บ่มีมือสิไว้คืนหอบใจฝืนจากความเจ็บช้ำใจและกำพ่อปันฟ้าผ่าแรงใจและกำพ่อปันฟ้าผ่าแรงพาลงแห้งๆแทงใจอายแทงใจอาย แทงใจอาย ฟังสิก็ได้บ่ต้องเรียนลูกข้อก็ได้ ฟังเบิ่งกัน ได้อยู่ เอาซ้อมให้มันได้เด้อ
สแบงแทงใจ
เอาอย่างห่มสแบงแท่งใจดิ ตาเพิ่นมาห่มสแบงแท่งใจเนี่ยมาสั่น
สัญญาเป็นไม้
ฮะ เอาลองเบิ่งห่มสแบงแท่งใจ พอสอสิหมุนเวียนเปลี่ยนเขื่อนพอสอสิหมุนเวียนเปลี่ยนเคลื่อนจากปีเดือนเลื่อนไปเลยผ่านอาวสานความหักเทื่อนี้บ่มีมือสิไว้คืนหอบใจฝืนจากความเจ็บช้ำใจละกำพ่อปันฟ้าผ่าแรงใจละกำพ่อปันฟ้าผ่าแรงพาลงแห้งๆแทงใจอายแทงใจอาย ลองให้มันโยนโยนได้จังหวะชัดๆออกเสียงชัดๆ แต่ว่าเมื่อกี้ใส่หูฟังเบิ่งเป็นตาอันเอาไว้ทานเฮ็ดอันถ่ายวิดีโอใส่อยู่นี่
มันนั่นมีเสียงเข้าถ้าเราฟังกันใส่หูฟังมันสิบ่มี
เออ ต้องไปเฮ็ดยามเงียบๆเอาลองห่มสแบงเบิ่งกันนะ ต้าวหยองเพิ่นอยากมา หัดฮ้องเพลงหัดลำนำครับเขียนกลอนลำให้สองกลอนละมื้อวานถิ่มไปบุ เอาถือเก็บไว้บ่น้องหยอง เออ พยายามก่อนคือเราพอเราจำเนื้อได้อะเราต้องแบ่งลมหายใจให้กับตัวเอง มันเสียงมันจะได้ไม่หายเสียงมันจะได้ออกเสมอหายใจลึกๆ พอสอจะเปลี่ยนแล้วก็ค่อยๆปล่อยเป็นเสียงออกมา พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปี หันใจลึกๆแต่ใจดวงนี้คือมันเวลาอัดเสียงเสียมันตัดเสียงหายใจออกได้อยู่ เห็นบอนักร้องสตริงบางเพลงเขาเอาแม้กระทั่งเสียงหายใจเลย ขนาดเสียงหายใจก็ยังมวนเนี่ยเห็นบ่เขาว่า ชอบเพลงแนวไหน ชอบเพลงแนวไหน เนี่ย โอ้ซ่อมโอเค เป็นกำลังสิไปซ้อมครับพี่น้องไลฟ์สดจากเพจพ่อพร้อม นะครับผมเดี๋ยวพ้อกันใหม่นะฮะเดี๋ยวไปไลฟ์สดหน้าเวทีให้เบิ่งกันครับ